เนาะ นะครับเนาะ
เฮ้เฮ้เงียนง่าย
นาย โย นาย
ก็วันนี้นะครับเนาะโอ้
3 2 1 Noob Fisher อยู่ทีมเรา
พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
สบายดีกันเลยครับ
โอ้ย แม่ง
What the fuck
ยุคมึง
สุ่มไหม
เนาะ
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละอ้าว
มาดีเปอร์นี่มันเล่นยังไงนะลืมละเดี๋ยวขอดูฟืนสักครู่
WAD เดิน
นี่อยากกด B ซื้อปืน
ไอ
อยากได้ชาลีฟอะไรงั้น ไม่เอาคลาสสิกเหรอ
พอไอ้เหี้ย
เออในสาระใช่ไหมที่เลยเนี่ย
เก็บรูได้ด้วย
เก่งมากครับ
โหจริงใจมากเลยครับพี่
<laughs>
กูโดนคลิปป่ะฆ่าตาย solo queue ไอ้เต้ยเอ้ยไม่ใช่นี่ว่ะปล่อยแม่งตายไปเลยมัดมาเต้ยมัดเต้ยไม่มีมัดไอ้เหี้ยมึงไม่อัพอีกแล้ว
เฮ้ย กูไม่ เฮ้ย
อย่าฆ่า
กูลืมตลอดเลยเหี้ย
ไอ้เชเต้ยไม่มัด
Double kill
พูดถูกเรียกผิดหวังไอ้เหี้ยกูอะ
<laughs>
แต่จากนั้นก็แบกเลย
เออจริงช่วยค้างหมด
เอาปะ
มา แต่มันหนี ตีมันก่อนที่มันจะโดดโอเค fucking shit
เออ เฮ้ย
อย่าโดนกูเยี่ยมอย่าอ่อน
เอ้า เฮ้ย
ฮะ
โหดับ เจ็บแม่ ไปเลย
มันซ้อนกันโคตรไวอะแต่ทีมกูยังไม่มีใครมาเลย
เฮ้ยด็อก solo queue โอ้โหไอ้เหี้ย
เราก็ไม่ได้ล้างมือแล้ว
ซิง
ก็เมฆปัน
ซิง ตายหมด
แบก โห
เหี้ย
fucking แบกอะครับ
เอากลางก่อนเลยเอากลางเลยเดี๋ยวฟิล์มไม่ฟื้นไอ้เหี้ย
ไม่ต้องให้กูฟื้นหรอกคนแบกไม่ใช่กูแล้วเว้ยเกมเนี้ย โคโตกิมิมานะ
กูเอาหลังป้าไหม น่ามีแล้วมั้ง
ไปเดบิงมาปุ๊บแห่เลยมา กูเป็นตีละเล่นได้
Own it.
ไอตู้ <laughs> โคตรแรงเลย เอ้าไอ้เชี่ยนี่ มากละ
โอ้ยเหี้ย
อะไรกูมาใหม่
พวกเหี้ยนี่มากันเร็วจังวะไอ้สัตว์ พ่องตาย
มาเตยเอาทายไปเดี๋ยว
เชียบนเราจะแตกเราต้องไปบน
ไปเดี๋ยวกูมีทาเวล
มันมาทีละสามสองสามตัว
ไป
มาแบบ เซอร์ไพรส์
เฮ้ยไอ้เชี่ยหมด
เอามัดปะ
ติดกูหมดละ สักตัวมึงเอาคนไหนแน่ ไอ้เชี่ยเนี่ยสไนเปอร์เห็นไหม อะไร ระบายเอ้ยเฮียอัพทาเลนผิดโว้ย
ใช่มันอยู่นี่
แมน
มันรอล็อกมึงนะมันล่อไปหาแบทไรเดอร์
อย่าลาล่ออ่ะ <laughs> ตีเลย
หัวระเบิด
บินเข้ามาก็โดนกูใบแค่นั้นแหละ
เอาป้อมออกหน่อยเจอกันนอนคุม
เฮ้ยนี่
กูไกลนะหนุ่ม ไป ว่ามันยืนแอคทำไมอ่ะ แล้วก็เมฆ
ทำกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็เมฆ
แล้วเป็นไอ้เหี้ยอะไรไม่เข้ากันล่ะน้องไอ้สัตว์
กูโคโตเนาะ
สโมกก็มี
โฟโตกิมิมานา
เออโคโต
ปล่อยมันลุมกูหาพ่อมึงเหรอ
<laughs> กูโคโตมาให้กูทำไมกูพยายามแล้วไหม
โอ้ย
มึงต้องบอกลิกิมารุพี่ชายมึงกับเต้เดอะเกียน
เฮ้ยใครวะลิงเหรอ
โอ้ย
ไป
มาแล้ว จะมาเลยเฮียปัญญาอ่อนเอ้ย
โอ้ย
มา
มันจับกูมันจับกูมันจับกู
BKB
เวียปัญญาอ่อน
โฟโตกิมิมานา
โคโต
โวยไอ้เหี้ย
เอ้โกโตกิมิมานะ
<laughs> ไปละไอ้เหี้ยงูโคตรแรง
ลิกี้เก็บนี่ไหม
ฮะ
เก็บลิกี้
โฟโตกิมิมานา
โคโต
มันคือเหี้ย <laughs> กูจำได้อยู่กูเคยได้ยินอะแต่กูลืมละ
มันเป็นมีมเก่ามากแล้ว
โฟโตกิมิมานา
กูไม่ตายหรอกมันไม่ได้โฟกัสกูอะ
ฆ่าน้องก็เมฆกันเลยน้องก็ไม่แบก
ไม่รู้กูมิวมัน
โคโต
โฟโตกิมิมานา โฟโต โฟโต
ผมปลายดีๆวะ เพิ่มระยะไล่
เออ
ในเวลาที่โคโตจะ
กูยิงช้ามากเลย โฟโตกิมิมานา
ขึ้นแล้ววะน้องๆ กูจะตายเพราะว่าวิ่งมามีบอร์ดกูแตก เอ้ยโย่มันฟัก อยากเล่นนะ
โคโตกีมีมานะ
เอ้ยโคโตไม่ให้เฮียกูยิง
นี่อะคุยอะ
<laughs> อ่ะก็ได้ก็ได้ไม่ให้
ข้าเปล่าจะตายบ้างวะ
<laughs> ไม่ตายแล้วมึงร้อง ดัดเลย
อันนี้อะไร อ๋อ
เปิดแบบ
โคโตกีมีมานะ
แต่กำลังระวังนะ
เย็นแม่งเลยเย็นแม่งเลย
เดี๋ยวกูมาเอามาเลยน้อง
ติ๊ง
ปั๊ม
เฮ้ยเหี้ยลิง
โอ้ ดากู
ระวังลิงอยู่บนเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โคโต โอเค
กิมิมานา
โคโต
กิมิมานา
ใครจะได้มา
โคตรควายยาวอ่อนชิบหายขังกูอะ กูเป็นลิกกี้น้อง
เหี้ยลิงกูเห็นลิงมันอยู่แถวเนี้ยเป็นไรวะ
ตายหาไปแล้วยัง
อ๋อ
ต้นไม้ที โคโตเดี๋ยวกูฮิวให้นะไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่ไป ฮิวอยู่ฮิว มันเก่งอ่ะ ไอ้กูหิวไม่ได้แล้วจังนะถอยมาก่อนกูหิวไม่ได้แล้ว เจอกันน้อง
นี่กูว่ามึงตายนะ
เราไปดอกมา ไอ้มานาแบบ เก่งจังนี่อะไรสัตว์เก่ง
โอโต
โคโต I give you mana bro.
Wait for it
I give you mana.
เอาป้องกันน้องกลับบ้านก่อนเอาป้อม
ไปแล้วโคโตมาแล้ว เอาเหี้ยขี่ตายสัตว์
เอาโกโดไปไรเฮีย
ขี่ตาย กูต้อง
ไอลั่นไลลาวิน
Hey big doctor you need mana I give you mana
เออที่นี่แหละ
อะจับกูทำไมนี่อะไรครับเก่ง เหี้ยนี่
ไปไหน
ทำอะไรเต้ย
ยิงอ้าหนึ่งบล็อก
มา หายตัว
ซิง
เฮ้ย แค่นี้
I'll give you mana.
โอโต
ยังไม่ได้ตะกี้ แล้วกูสโลว์ไงไอ้เหี้ยโดนรับมึงอ่ะ
กูล็อกกูล็อก
รอดเลย
เอ้า
เอ้า
เอาโดน เอ้า
เอ้า
เอ้า เอ้า
เอ้าไม่ตาย
เอ้าอยู่ไหนวะน่ะไอ้เหี้ย
หายตู้ ไอ้เต้เธอกับอมตะ
โอโต
โคโตไม่มีเวลาโคโตไปให้ยูยู มาลิงเอ้ยไม่ใช่หมายถึงไอ้เฮียลิกิมา
โอโต
หายไปแล้ว
แป๊บนึงครับเล่นอยู่
มันต้องแอคด้วยครับชื่อน้อง
ทำไมล่ะครับ
ให้มาก็ได้ครับ
อืม
เอ้าไอ้เชี่ยนี่อีก
ขอนะครับ
ไม่ให้ครับ
เอาคุย
ช่วยกูด้วย
อาการนั้นมันเจอน็อตคูมีเอจิตเอาไปได้
กูมากูมา
กูปิดก่อนไปเอาอ่อนเอาปะ
เอาแค่นี้ไอ้ฟิวทาร์เก็ตล็อก
โอ้โห BKB อะดิ เฮ้ย
แอคเลย I give you mana
อย่าไปกลัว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 
ตาหาหมดแล้วกลัวอะไรอ่ะ
กูขึ้นมาละ
โอโตกีมีมานา
ฮิวกูฮิว กูด้วยแต่กูโคโต ฮิวฮิวให้มานา ตัวมันดูโง่ๆแต่มันโหดนะเอาจริง Keeper นะ
เสียงอะไรมันซิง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 วะอ๋อ
แต่กันนอนไหนซิงซิง ของมาแบกแล้วเฮ้ยจังนะเฮียนะแต่ยังไม่มีบิงมึงแดกอะไรฟ้าซื้อบิงแอก ให้กูให้มานะ ไม่หายเลย ปะคู่
ขาทง
กูฮิวจังนะกูฮิว
เฮ้ยโฟโต้กินมานากูแตก
เตอเกียนมา
อ้าอ้า แล้วกูยิงกูยิงกูยิงสู้กูยิงสู้
มีคอ
กูยิงอ่ะเฮียสไนด์ เอ้า
กลับมา
เฮียสไนด์แม่งยิงอยู่บ้านเลย
ทำไมกูรีคอเพื่อนไม่ได้เพื่อนโดน damage
Middle tower has fallen.
พอแล้วลิกกี้ออกมา <laughs> โดน damage
The enemy's middle tower has fallen.
ใช่พูดเรื่องว่ากูคือลิกกี้ ว้า
ซื้อเลย
กลับมาลิกกี้พอแล้วลิกกี้
ว่ากู
อย่างปั่นนี่ ฟอกกี้ เออ แล้วกูเหลืองแสงไง วันนี้เราจะนอนเฮียเรื่อง อย่างเดียวมากับเพื่อนๆ เราเตะเกณฑ์เกิดเลยดึงมาอย่าอยู่ห่างจากกูกลับมา อยู่ห่างจากกู
มันเรียกเพื่อนได้รีคอร์ โฟโต้รีคอร์มี
ชาร์จ I will call you bro มันเฟี้ยวแหละจริง กูฮิวให้มา ใครเล่นรถแต่กูฮิว
เฮ้ยม้ามีแสงนะ
รอรีคอยพี่ด็อกก่อน มานี่น้อง
เติมเร็วเติมเร็ว เอ้ยอะไรอะ
เอาว้ามาหากูทำเฮียกูรีคอมาแล้วไอ้เหี้ย
<chuckles> ไอ้
หน่องเอ้ย เฮ้ยซิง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 
เฮ้ย มันติ้งอะไรวะ
ขีบ
สิ่งล้างจานเลยป่ะ
อ๋อ หึ
จากนั้นมาเข้าไปตีบ้านเนี่ยกูฮิวให้
เงา เฮ้ย
เต้ยวิลันอ่ะไอ้
กูฮิวกูฮิว มาชิวๆ
แม่งยิงโคตรไกลเลยฮะ
ฮีกูฮิว เฮ้ย
อ้าว
กูรีบมันตามมาน้องฮิวอยู่กูฮิว วิกกี้มาลูกเทเบิล
ตีบ้าน กูเดินมาแล้วกูล็อกขาห้าตัว
โคตรแบก
ไม่โดน อ๋ออ๋อใคร
โดนน้องก็ไม่
มันซิ่ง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 
ซิงตาหามาละ
ยะ
กูเองละช็อต มันละกู
ตีบ้างครับลิกกี้
เฮ้ย เกียนนี่จะคัตเตอร์เกียน สโลว์ไง
ไปไหนเฮีย ไปไหนมึงอ่ะอีกตัวหนึ่ง
ไม่มันเลยน้องก็เมย์มันไม่คุยกับกู
จริง
<laughs> มันแอคอะ
ๆเย็น
แล้วทำไมกูต้องมาเล่น Keeper เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยแกนดาฟ
โคโตไอ้กิมนีมานะ กิมมีมานะโคโต
โดน โดนกูฟันเป็นขี้หมดเลยไอ้เหี้ย
มึงไม่พูดมาทั้งเกมแอคทำไมอะคุยกับกู
โคตร
กูสั่งให้มานามึงโคโต
มานะพ่อ